Hvad laver du, skat?
แล้วว่า chili pasta ที่บี้ออกคเนก พี่น้อง
Nå, tør chili.
อย่าตำพริกป่นให้ลูกสะใภ้กับลูกชายเด้อจ้า
Mm.
หูบ่ว่า แม่ยาคนใดน่ะตำพริกให้ลูกไผ่นี่คือว่าฮักที่สุดเด้เนี่ย บ่มีเวลาก็ต้องเฮ็ดให้ลูกเนาะจ้ะเนาะ เพื่อลูก ได้ซ้ำนี่ละเพราะว่าพริกเมิด พริกพริกหมดพอดีได้แค่นี้ก็กินไป หมดค่อยทำมาใหม่ โอ้ย <coughs> โอ้ย
Stærk.
อย่าไม้แตกพริกนี่เผ็ดมากๆเลยจ้ะ